วันนี้จะเทศถึงเรื่องจิตให้ฟังอีก วันไหนก็เทศถึงเรื่องจิตนั่นแหละไม่เทศอื่นไกลหรอก เพราะจิตเป็นใหญ่ เป็นใหญ่กว่าร่างกายทั้งหมด เราไม่เห็นจิต เราจับจิตไม่ได้ จึงยากแก่การปฏิบัติ เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่อยู่ในทุ่งในนา เราจับตัวไม่ได้ผูกตัวไม่อยู่ มันก็ยุ่งเลยสิ มันก็ไปได้ทุกแห่งทุกหน สัตว์ต่างๆที่เราผูกมันได้ เห็นตัวมัน มันยังค่อยอยู่ จิตก็ฉะนั้นเหมือนกัน ท่านเทศนาว่า ทุรังขมัง เอกจารังอสาริรังคุหาสยัง เยจิตตังสุญญเมตสันติโมกขันติมาดบันทนา ท่านเทศไปเน้นอย่างนี้ ทุรังขมังเอกจารังอสาริรังคุหาสยัง ท่านแปลภาษาไทยแล้วว่า จิตเป็นของไม่มีตัว เที่ยวไปในที่ต่างๆ ได้ แต่หากกลับมานอนในสรีระคูหาคือร่างกายอันนี้ ถ้าหากใครสำรวมจิตใจแล้ว คนนั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมารท่านว่างั้น จิตของคนเรา มันกวัดแกว่งไม่ อยู่คงที่ คำว่าจิตในที่นี้นั้น อย่าไปหาตัวเลย ไปหาตัวไม่เห็นหรอก ความคิดความนึกความรู้สึกอันนั้นแหละเป็นตัวจิต มันนึกมันคิดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละจิต ไม่อยู่ที่สมองหรอก ไม่อยู่ที่ประสาทหรอก ไม่อยู่ที่เซลล์หรอก อะไรทั้งหมด ตายไปแล้วมีเซลล์มันยัง ไม่เห็นอยู่คงที่ใด นั่นไม่มีเซลล์มันยังเป็นจิตอยู่ได้ ไม่มีสมองก็เป็นจิตอยู่ได้ เหตุนั้นความรู้สึกตรงไหน นั่นแหละเป็นจิตตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าอยู่ข้างล่างข้างบน แต่พื้นเท้าถึงศีรษะ หมายว่าทั้งปวงหมด อยู่ได้เดียวกันทั้งนั้น เราไปยึดตรงไหน ตรงนั้นเป็นจิตของเรา เราไปยึดเห็นราคานี่ไปยึดแล้วก็เห็นตัวตัวมันนะ ตัวมันยึดนั่นแหละ คือความรู้สึก เกิดขึ้นในที่นั้น นั่นแหละเรียกว่าเป็นจิต นั่นแหละเรียกว่า จิตซะก่อนนะ เรากำเราหาผู้คิดผู้นึก ผู้ส่งสาย ในที่ต่างๆเราหาตัวนั้นให้เห็น เราหาตัวนั้นเห็นแล้ว จับเอาผู้นั้นแหละผู้คิดผู้นึกผู้รู้สึกกันนะ ให้อยู่คงที่ ธรรมดาสติเข้าไปควบคุมจิต เมื่อควบคุมจิตแล้วมันรู้จักจิตมันก็ต้องอยู่ ไม่รู้มันยังค่อยไม่อยู่ คันรู้แล้วนั่นน่ะเชือกผูก จิตให้อยู่คงที่ทีเดียว เมื่อจิตผูกอยู่คงที่แล้ว อาการปรุงอาการแต่งทั้งหลาย มันจะหายลงไปหมด โดยความสภาพเป็นจริงของมัน มันจะไม่แต่งกันนี้ มันถึงเขาถึงความสภาพเป็นจริงของมัน ไม่ได้ความรู้สึกเฉยๆ ความรู้สึกอันนั้นจะเป็นของ อยู่ตรงกลาง ไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดส่งไปข้างโน้นข้างนี้ อยู่ตรงกลางกลางนั่น เมื่ออยู่ตรงกลางแล้วนั่นน่ะตัวใจหัวใจแท้ทีเดียว คนเราพูดถึงใจมันต้องพูดถึงของของกลาง อะไรทั้งหมด ที่เขาพูดถึงของกลางแล้ว ต้องใจทั้งนั้นน่ะตรงกลางทั้งนั้นน่ะพูดถึงเรื่องใจตรงกลางทั้งนั้น พูดถึงหัวใจของคนก็ ใจอยู่ตรงไหนก็ชี้เข้ามาทำกลางอกมัน ใจมือใจเท้าก็ชี้เข้าตรงกลางนั่นน่ะ สิ่งของทั้งปวงหมด ถ้าว่าใจก็ พูดตรงกลาง ไม่เป็นบุญไม่เป็นบาป ไม่คิดดีคิดชั่ว ตัวนั้นแหละตัวใจแท้ ที่จิตนั้นเราคิดเราสติตามจิต ให้รู้เรื่องของจิต ให้รู้เรื่องของมันเฉยๆ เมื่อรู้เรื่องของรู้เท่ารู้ตัวของมันแล้ว มันจะเข้ามาเป็นใจ จิตกับใจก็เดียวกันนั่นแหละ ท่านพูดเป็นอันเดียวกัน แต่อาตมาพูดแยกออกเป็นอัน ทำไมท่านยังว่าจิตทำไมท่านยังว่าใจ อันอันเดียวกันทำไมพูดอันจึงไม่พูดอันเดียว อันนี้จิตก็ยังว่าจิตอยู่ ใจก็ยังว่าใจอยู่ เห็นนะอาตมาจึงค่อยพูดเป็นสองอัน จิตนั้นคือความคิดความนึก ใจนั้นเป็นของกลางๆเมื่อจิตตามจิตเมื่อสติตามจิตรู้เท่ารู้เรื่องของจิตแล้ว มันจะรวมเข้าเป็นใจ สติ จิตรวมมันเป็นอันเดียว เมื่อเข้าถึงใจแล้วไม่มีอะไรทั้งหมด ใจนี้ถ้าหากว่า ถึงของจริงแล้ว มันจะเป็นเอง คือมันรวมเข้าเป็นเอง อันถ้ายังไม่รวมรวมไม่เป็นเองไม่เกิดเองเป็นเองก็ยังไม่เข้ายังไม่ทันถึงใจแท้ เป็นแต่อนุมาน นั่นแหละที่ว่า เอกจารังอาศัยอย่างคู่หาสยัง จิตตัวนี้แหละมันพุ่งซ่านส่งสายไปมาสารพัดทุกอย่าง รอบด้านรอบข้าง ตัวยังว่าทันไปไปก่อนแล้ว เราคิดจะไป อย่างไปที่เชียงใหม่นี่เป็นต้น ไปแล้วมันกลับมาหลายหนแล้ว มันใจมันไปจิตมันไปหลายหนแล้วไปแล้วกลับคืนมาไปแล้วกลับคืนมาหลายหนแล้ว กลัวตัวจะได้ไปนั่นโอ้โหมัน หลายหลบหลายเที่ยวแล้ว ยากเหลือเกิน เราจะดักยังไงยังไงก็ดักเถอะ จะดักที่ตาก็ดักเถอะ ดักที่หูจมูกลิ้นกายก็ดัก เอาอะไรมาดักก็ดักไม่อยู่ มันต้องเที่ยวไปคนเดียว เอกจารังเที่ยวไปคนเดียว ไม่มีสรีระร่างกายที่ด้วย แต่มันก็ไม่หนีจากกาย เมื่อยังมีลมหายใจอยู่ตราบใด ก็กลับมาอยู่ที่นี่แหละมานอนที่นี่แหละ กลับมาเองมัน ไม่มีใครบังคับ วิ่งอยู่ตลอดเวลานั้น เวลากลับก็กลับมาเอง ถ้าหากว่า เรา สำรวมจิตแล้วจะพ้นบ่วงแห่งมาร สำรวมจิตตรงนี้แหละ ให้เข้าถึงใจ สำรวมจิตให้เข้าถึงใจเมื่อไรแล้วพ้นบ่วงทางมารเมื่อนั้น คำว่ามารมาในที่นี้ ท่านพูดหลายอย่าง ขันธมารกิเลสมารมัจจุมารเทบุตรมาร พิสังขารมารมีห้า ขันธมารได้แก่ตัวของเรา ร่างกายที่เกิดมาได้ขันธ์ห้าเรียกว่าขันธมาร ทำไมจึงเรียกว่ามาร เราเกิดขึ้นมาแล้วได้ตัวมารพร้อม มันจะพ้นจากมารได้ยังไง มารในที่นี้หมายความถึงการเบียดเบียนเรียกว่ามาร เป็นอุปสรรค ของการเป็นอยู่ อย่างการเจ็บการป่วย ทำการงานไม่ได้สุขภาพไม่เพียงพอทำการงานไม่ได้ เพราะนั้นเป็นหมอเป็นมาร ความขี้เกียจขี้ค้านก็เป็นมาร ทำการทำงานนั้นไม่สำเร็จรุ่ร่วงไปได้นั่นก็เป็นมาร มันที่มันเกิดจากกายนี่แหละเรียกว่ามารทั้งหมด เรียกว่าขันธมาร มันพูดละเอียดออกไปเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นมาร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเป็นมาร พูดละเอียดออกไปงั้น กิเลสมาร กิเลสที่มันเกาะเกี่ยวอยู่ใน ใจของเรา มันเกิดความรักเกิดความชังความเกลียดความโกรธ สารพัดทุกอย่าง เท่านั้นเหรอ กระทบปั๊บเท่านั้นมันก็เกิดปุ๊บขึ้นมาเลยทันที มารตัวนั้น มันไม่ให้ใจสงบลงไปได้ มากมายหลายอย่าง ที่เรียกว่า กิเลสมาในที่นี้ ไม่เราทำดีได้ทำดีไม่ได้ เราตั้งใจว่าภาวนาอย่างนี้แหละ เกิดความโกรธขึ้นจะพบขึ้นหาย หายหมดเลยภาวนา ไอ้ที่สังขะไอ้เทวบุตรมาในการ คือความที่จะทำดีเป็นต้น ว่า เราจะทำบุญทำกุศล เราทำดิบทำดีด้วยประการต่างๆ จิตมันไม่ปกติใจไม่ถึงใจ มันไปยุ่งจากการทำในการกระทำนี่แหละ อยากทิพย์อยากดีอยากวิเศษวิโสอยาก ได้ชั้นฟ้าสวรรค์อะไรต่างๆ เพราะนั้นนั่นเรียกว่าเทวบุตรมาร อภิสังขารมารก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ความปรุงความแต่งให้ยิ่งใหญ่ อยากวิเศษวิโสคล้ายๆกันนั่นแหละ กับเทวบุตรมาร ตอนท้ายมัจในมัจจุมารขานี้ ทำดิบทำดีไม่ได้ ทำเมื่อมัจจุมารมาถึงแล้วหมดทาง เราทำบุญทำกุศลอะไรก็ไม่ได้ ทำบาปทำกรรมก็ไม่ได้หมดแล้วหมดเท่านั้นเนี่ย คือความตาย เรื่องมัจจุมารทำอะไรต่อไปไม่ได้ทั้งนั้น อันนี้ที่เราเรียกว่ามารห้า มารห้านี่แหละ ถ้าหากคนใดไม่สำรวมใจ มันจะต้อง ผ่านพ้นมันจะต้องมีอุปสรรคทั้งนั้นมารห้า ไม่มารใดก็มารหนึ่ง กีดกันป้องกันไม่ทำดี ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีชีวิตร่างกายอยู่สมบูรณ์บริบูรณ์ เรามีสติ มีอุบายปัญญา มีความสามารถ ที่จะชำระ ไม่ให้ใจไม่ให้จิต วุ่นวายสงสัยจนเข้าถึงใจ อันนั้นพ้นจากบ่วงแห่งมาร คำว่าบ่วง แห่งมารในที่นี้นั้น ไปไม่พ้นของมัน มันต้อง ดักอยู่ทุกด้านทุกทาง ดักให้อยู่ในกำมือของมันทั้งนั้น พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า มารเนี่ยเป็นของสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าจะสำเร็จมรรคผลนิพพาน ก็ชำระมารได้ ชำระ ชนะมารได้ ปัญจมาเลชิเนนะโถ สัมโบธิมุตตมัง ต้องชนะมารห้านี้ใช่ก่อน ถ้าว่าชนะในที่นี้นั่นหมายความว่า ร่างกายของพระองค์ก็ยังมีอยู่ มันจะชนะได้ยังไง หมายความว่า พระองค์ไม่ยึด ไม่เข้าไปยึด ในร่างกายนั้น ขันธ์นั้นไม่ขันธ์ห้าที่อธิบายมานั่นน่ะ มารห้าที่อธิบายมานั้น พระองค์ชนะได้ด้วยการไม่เข้าไปยึดถือ มันเป็นไปตามเรื่องของมัน ท่านอธิบายหลายอย่างเรื่องชนะเรื่องชนะมาร ที่จะชนะมารได้ พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เป็นเรื่องชนะมาร ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามกรรมก็เรียกว่าชนะมารได้ เราพิจารณาตัวของเราเป็น ขันธ์เป็นธาตุสี่ ก็เป็นเครื่องชนะมารได้ ลองดูถ้าหากว่าเป็นธาตุสี่แล้วจะมีอะไร ตัวของเราเนี่ยแหละมีธาตุสี่เท่านั้นน่ะ ไม่ใช่ตนไม่ใช่คน ไม่ใช่อะไรทั้งหมด เป็นได้เพียงธาตุสี่เท่านั้นน่ะเกิดขึ้นแล้วดับไปแต่เกิดขึ้นแล้วดับไป เมื่อเกิดขึ้นแล้วดับไปงั้นจะไปยึดอะไรมัน ไม่มีเครื่องยึด ยึดมันก็ไม่อยู่ในอำนาจของตน อันนั้นเรียกว่าอนัตตา นั้นเกี่ยวพันกันหมด พิจารณาถึงกรรมพิจารณาถึงธาตุสี่เกี่ยวพันกันหมด ลงอนัตตาเดียวกัน ในศาสนาพระพุทธเจ้า สอนลงอนัตตา อนิจจังทุกขังนั่น มีแล้ว แต่ก่อนพุทธกาลก็เคยมี คนทั้งหลายก็พิจารณา อนิจจังทุกขังนั้นอันนั้นเห็นได้ง่าย ส่วนอนัตตานี่มันเห็นได้ยาก ทั้งทั้งที่ปรากฏอยู่แต่ไม่เห็น เพราะความไปยึดอันเดียว อันนี้จึงเรียกว่ามาไอ้จึงเรียกว่า มารห้า ผู้ใจผู้จะตั้งไอ้ผู้จะ ไม่คล้องถึงเรื่องมาร ก็โดยการทำจิตตนตนให้สงบ ตั้งอธิบายมาด้วยประการอย่างนี้ เราสำรวมใจของเราคนเดียวตัวนี้แหละ จะไม่กระทบกระเทือนถึงเรื่องโลกทั้งหมด ต่างคนต่างสำรวมด้วยกันทั้งหมดแล้วก็เลยอยู่ เอกเทศของใครของมันทั้งนั้น ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกัน ใจนั้นเป็นของสำคัญ ทุกคนหากสำรวมใจของตนได้แล้ว รักษาบ้านเมืองประเทศชาติได้ ตลอดหมด จะรักษาได้ยังไงคำว่า รักษาใจของเราแล้ว พอรักษาได้แล้วสิ ไม่เบียดเบียนซึ่ง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน บางคนไม่มีเบียดเบียนซึ่งกันและกัน คนเราถ้าหากคนหนึ่งซะในหมู่ สักร้อยสักพันคน สำรวมใจคนเดียวได้ คนอื่นมันก็ อันนอกนั้นก็ไว้อันซะก่อน คนอื่นก็สำรวมเหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านสอนให้สำรวมคนเดียว ทุกๆคนฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และมีการสำรวมใจด้วยกันทั้งนั้น สำรวมใจของตนไม่ได้แล้วเป็นเหตุให้ วุ่นวายเดือดร้อน กระทบกระเทือนเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เหตุนั้นแหละ การสำรวมใจเป็นของดีมาก เมื่อใจของเราสงบอยู่นิ่ง คนอื่นมันจะยุ่งสักเท่าไรก็ยุ่งไปเถอะ เรารักษาตัวของเราไว้ซะก่อน โลกอันนี้มันจะยุ่งสักเท่าไรก็ยุ่งไปเถอะ แต่ตัวของเราคนเดียวไม่ยุ่ง ในขณะที่โลกยุ่งมากๆเราต้องเข้าหาตัวของเรา เราไปยุ่งกับเขา ตัวของเราไม่ รักษาความสงบโลกทั้งหลายแตกกระจายหมดทั้งโลก เลยเราก็ไปแตกไปตาม เรารักษาความสงบคนเดียวเท่านั้นนะ โลกมันแตกกระจายไปเถอะ วุ่นวายไปเถอะ เราสงบคนเดียว ได้ชื่อว่าทำประโยชน์แก่ตน พระพุทธเจ้าก็เทศน์ในพระพุทธเจ้าก็ เมื่อครั้ง วิทูตภะ ไปลบพวกศากยราช ต้องการอยาก ให้ไอ้วิทูตภะ กลับใจ เทศนาสั่งสอน อยู่กลางทาง ไปดักอยู่กลางทาง เทศนาสั่งสอน โดยอุบายแยบคายต่างๆทั้งสองหน หนที่สามนี่ก็เลยไม่ไป เพราะว่ากรรมของเขา มันจำเป็นนะเมื่อกรรมถึงแล้วพวกนั้นมันได้ทำกรรมไว้มันจะหลีกเลี่ยงไม่พ้น ทำยังไงยังไงก็ไม่หลีกเลี่ยงไม่พ้น พระองค์เลย ทอดธุระเลย พระองค์เทศนาว่า มนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราอยู่เป็นสุขหนอ มนุษย์ทั้งหลาย เป็นเวรซึ่งกันและกัน เราอยู่เป็นสุขดี นั่นเข้ามาหาตัวอย่าง นักปราชญ์ทั้งหลาย ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องวุ่นกับเขา ในเมื่อปกติดีๆแล้วก็ทำอย่างนี้แหละ แล้วก็ทำไปกับโลกกับบ้านกับเมืองนี้แหละ อย่างที่เราทำสงเคราะห์สังหายช่วยสร้างนั้นสร้างนี้แล้วต่างจะทำไป แต่หลักฐานมั่นคงของเรามีไว้ต่างหาก เมื่อถึงที่สุดช่วยไม่ได้แล้วก็ต้องกลับเข้ามาหาตัวของเรา ต้องมีหลักอย่างนั้น <coughs> ทำเพื่อประโยชน์คนอื่นถ่ายเดียวแล้ว ไม่ไหว คนเรามีกิเลส เมื่อทำประโยชน์ให้แก่คนอื่นมันกระทบกระเทือน เดือดร้อนขึ้นมา จิตเลยไม่ อยู่จิตได้เดือดร้อนเราก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยเขา เลยไม่ดีจิตของเราไม่ดี จิตกระซับกระส่ายเดือดร้อนวุ่นวายก็ของให้หมด ความดีของเราเลยหมดทางเลยเลยหมดไป เหตุนั้นความสงบอาการที่เข้าถึงใจนี้เป็นของสำคัญที่สุด หัดให้มันเข้าถึงใจได้ เรื่องทั้งปวงหมดเรื่องจิตทั้งนั้นน่ะ มันปรุงมันแต่งมันคิดมันนึกอะไรต่างๆไปตาม อาการของมันนั้นเป็นเรื่องจิตทั้งหมด ให้เข้าถึงใจเป็นเรื่องของเรา จงให้เข้าใจอย่างนี้ เราปฏิบัติพุทธศาสนาจึงจะถูก ทางพระพุทธเจ้าสั่งสอน